สวัสดีค่ะท่านทุกท่านนะคะ ที่นั่งในห้องนี้นะคะ ขออนุญาตนะ พูดนาน ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่มานั่งในห้องนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่ๆและน้องๆและ ทุกท่านเลยนะคะ ไหนใครไม่รู้จักคนนี้บ้างใครเคยเห็นบ้างคะ อดีตรับราชการอยู่ค่ะอยู่มาตั้ง2-3กระทรวงเพราะว่าพี่อยากรวยนะคะ มาจบที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะโรงพยาบาลชุมพรนี่แหละค่ะ แล้วก็จะบอกว่าวันนี้ที่เข้ามาตรงนี้ด้วย ปัญหาสุขภาพถ้าไม่ได้ตรงนี้นะคะคงไม่ได้ยืนตรงนี้คงจะนอนที่ติดเตียงไปแล้วนะคะเป็นร้อยแปดพันเก้าเลยค่ะ เป็นไทรอยด์ถุงน้ำต้องดูดน้ำออกจากคอนะคะไปรักษาศิริราชรามานะคะแล้วก็เป็นโรควูบเป็นเส้นประสาทขาดเป็นภาวะหัวใจเหมือนจะขาดเลือดที่ว่าดูแล้ว วูบนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นโรคจนค่ะ ใครเป็นบ้างคะโรคจน อาชีพรับราชการนะคะแต่ว่าไม่ได้ว่าจนหรอกแต่ว่าเงินเดือนมันไม่พอใช้เพราะภาระเยอะแยะนะคะเงินเดือนนิดนึงนะคะต้องกู้หนี้กู้สินสารพัดจนว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วแทบจะฆ่าตัวตายแล้วนะคะแต่ว่าจำเป็นต้องทนอยู่แต่บังเอิญว่าอาจเป็นคนมีบุญเป็นคนที่ว่าไม่ปิดกั้นตัวเองเป็นคนที่นิสัยดีมากแต่นิสัยจะไม่เหมือนลูกนะคะที่ปิดทุกอย่าง